คุณผู้อ่านหรือผู้ชมท่านใดกำลังมองหารถใหม่สักคันที่โดดเด่นทั้งดีไซน์ ขับสนุกน่าใช้ในวันนี้เราอยากพาทุกคนมารู้จักกับเจ้าสมาชิกใหม่ของตระกูลโคโรล่าที่กำลังจะมาแรงในปี 2026 นั่นก็คือ Toyota Corolla รุ่นปี 2026 นั่นเองครับ เพียงแรกเห็นคุณก็จะถูกดึงดูดด้วยเส้นสายความสปอร์ตที่ดูเรียบหรูและลงตัวอย่างไม่น่าเชื่อ เส้นโค้งหน้ารถดูอ่อนช้อยแต่มาพร้อมกับความมั่นใจเส้นไฟหน้าแบบ LED ดีไซน์ใหม่ที่ดูเฉียบคมขึ้นกว่าเดิมไฟ DRL Daytime Running Light แบบเรียวบางขับผ่านตอนค่ำๆนี่ให้ความรู้สึกโมเดิร์นแถมมุมมองบริเวณกระจังหน้าที่เปิดกว้าง คั่นด้วยแถบดำด้านน้อยๆ ดูสปอร์ตแต่หรูในเวลาเดียวกันไฟท้าย LED ดีไซน์ใหม่เรียวยาวลากยาวไปจนถึงส่วนท้ายสร้างภาพลักษณ์ที่ทันสมัยดูโฉบเฉี่ยวตลอดแนว หลังคารถมีรูปทรงโค้งเล็กน้อย ซึ่งช่วยให้ลมปะทะตัวรถได้น้อยลง เพิ่มความมอสอถียอรอขณะขับเปิดประสบการณ์ขับขี่ที่นุ่มนวลขึ้นอย่างชัดเจน พอเดินไปที่ด้านข้างเราจะเห็นล้ออัลลอยขนาดใหม่ อาจเป็น 16 หรือ 17 นิ้วขึ้นอยู่กับรุ่นย่อย ที่ดีไซน์ใหม่ลวดลายเส้นเฉียบคมเพิ่มความรู้สึกสปอร์ต และยิ่งถ้ามีล้อทูโทนสลับดำกับเงินด้วยแล้วดูทันสมัยคมเข้มขึ้นทันตา เมื่อพูดถึงด้านเครื่องยนต์ เจ้ารุ่นนี้มีให้เลือกหลายเวอร์ชั่น เริ่มจากขุมพลังเบนซินธรรมดาที่มาพร้อมเทคโนโลยีความละเอียดสูง ให้ทั้งความประหยัดน้ำมันและแรงบิดที่เพียงพอในชีวิตประจำวัน ไม่ว่าจะขับในเมืองหรือขึ้นทางชันเล็กๆ แต่ก็ยังคงแรงพอให้เรารู้ว่าขับมันได้ และไม่ต้องเติมน้ำมันให้ถี่เกินไป สำหรับใครที่เน้นความประหยัดขั้นสุด รุ่นไฮบริดคือคำตอบไฮบริดของ Corolla ยังคงไว้ด้วยคุณภาพชาร์จไฟฟ้า support จากเครื่องยนต์เบนซิน ทำให้วิ่งได้ระยะทางไกลในโหมด EV ช่วงความเร็วต่ำแต่เมื่อถึงช่วงที่ต้องการอัตราเร่ง ตัวมอเตอร์ไฟฟ้าก็จัดให้ทันทีเพิ่มความรู้สึกตอบสนองทันใจให้การขับขี่สนุกขึ้นไปอีก นอกจากนี้ยังมีเวอร์ชั่น Plug-in Hybrid PHEV สำหรับตลาดในบางประเทศ ซึ่งให้ระยะขับขี่ด้วยไฟฟ้าได้ไกลขึ้น ใช้เพียงไฟฟ้าล้วนในการขับในเมือง แล้วเมื่อแบตเตอรี่ใกล้หมดเครื่องยนต์เบนซินก็จะสตาร์ททำงานต่อ ทำให้เหมาะกับทั้งการใช้งานในเมืองและทางไกลแบบครบสุด พอเปิดเข้าไปในห้องโดยสารข้างในมีความรู้สึกกว้างขวาง นั่งสบายมีการออกแบบให้ทุกอย่างดูเรียบง่ายแต่มีฟังก์ชันครบ เริ่มจากเบาะนั่งด้านหน้าหุ้มวัสดุนุ่ม เมื่อออกแบบให้รองรับส่วนโค้งของร่างกายได้ดี ทำให้คุณนั่งขับได้หลายชั่วโมงโดยไม่เมื่อย พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันหุ้มหนังให้ความรู้หรู แค่ปลายนิ้วก็สั่งงานระบบรถได้หมด ทั้งปรับความเร็ว ควบคุมระบบสื่อสารและอื่น ๆ บริเวณคอนโซลกลางมีหน้าจอกลางระบบสัมผัส ทัชสกรีน ความละเอียดสูงขนาดอาจอยู่ระหว่าง 8-10 นิ้วรองรับ Apple CarPlay Android Auto ความลื่นไหลของ Interface ดูดี ใช้งานง่ายมากตอบสนอง ลื่นไหลไม่มีหน่วงข้างล่างมีปุ่มควบคุมระบบปรับอากาศแบบดิจิทัล แสดงผลชัดเจนทั้งอุณหภูมิโหมดพัดลมและอื่น ๆ อีกทั้งมีช่องชาร์จ USB-C ทั้งด้านหน้าและด้านหลังเพิ่มความสะดวกสบายให้ผู้โดยสารด้านหลังด้วย จะชาร์จโทรศัพท์หรืออุปกรณ์ก็ง่าย และถ้ามองขึ้นไปด้านบนมีหลังคาซันรูฟแบบพาโนรามาในรุ่นท็อป เปิดรับแสงธรรมชาติเติมความโปร่งให้ห้องโดยสารดูหรูขึ้นอีกขั้น ขยับมาดูเรื่องเทคโนโลยีโตโยต้าไม่ทำให้ผิดหวังมีระบบจอแสดงข้อมูลบนกระจกบังลมหน้า Head Up Display แสดงความเร็ว คำเตือนและคำแนะนำการขับทำให้รู้ทันทีโดยไม่ต้องละสายตาจากถนน ระบบช่วยขับอัตโนมัติ Toyota Safety Sense รุ่นใหม่ที่รวมหลายฟังก์ชัน เช่นระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบเตือนการชนด้านหน้า ระบบปรับความเร็วอัตโนมัติตามคันหน้า ระบบควบคุมรถให้อยู่ในเลน และระบบเตือนเมื่อออกจากเลนโดยไม่ตั้งใจ ทุกระบบทำงานร่วมกันอย่างเนียน ให้เราใช้ชีวิตบนท้องถนนได้อย่างมั่นใจและปลอดภัยขึ้น นอกจากนี้ยังมีเซ็นเซอร์รอบคันและกล้องมองภาพรอบทิศทาง 360 องศา View Camera ให้มุมมองรอบรถชัดเจนช่วยจอดในพื้นที่แคบหรือเลี้ยวเข้าซอยแบบไม่ต้องกังวลแม้แต่นิดเดียว มาถึงเรื่องราคากันบ้างเซชัวกับข้อมูลล่าสุดที่เผยออกมาตอนนี้ อาจมีการเปลี่ยนตามแต่ละตลาด Toyota Corolla 2026 รุ่นพื้นฐานครั้งแรกในไทยมีราคาค่าตัวเริ่มต้นที่ประมาณ XX XX บาทแต่เมื่อพิจารณาจากสิ่งที่ได้รับ ทั้งดีไซน์ใหม่เครื่องยนต์ไฮบริดตัวเลือกทันสมัย เทคโนโลยีครบจอสัมผัสหลังคาพาโนรามาและระบบช่วยขับพื้นที่ภายในที่กว้างขวางนับว่าคุ้มค่ามากหากเทียบกับคู่แข่งในกลุ่ม ซีดานขนาดใกล้เคียงกัน พูดถึงรุ่นที่เทียบเคียงกันถ้าเรามองไปที่ Honda Civic รุ่นปีเดียวกันหรือ Mazda 3 ซีดานให้ความรู้สึกขับสนุกสไตล์สปอร์ต มาพร้อมดีไซน์ล้ำยุคและอาจมีราคาใกล้เคียงกันจุดเด่นของ Corolla คือความน่าเชื่อถือของ Toyota ความประหยัดน้ำมัน โดยเฉพาะในเวอร์ชั่นไฮบริด และการดูแลรักษาง่ายในขณะที่ Civic จะโดดเด่นเรื่องสมรรถนะการขับขี่ที่ออกตัวสนุก ภายในหรูสปอร์ตแต่ภาษาพื้นที่อาจชิดกว่า Mazda 3 จะเน้นเรื่องอารมณ์ขับ ช่วงล่างดูนุ่มนวลขึ้นควบคุมแม่นยำแต่รุ่น Mazda 3 มีแนวโน้มว่าจะมีราคาสูงกว่านิดหน่อย โดยเฉพาะออพอชันไม่ต่ำกว่าท็อปเท่านั้นถึงครบเท่าโคโรล่าในบางรุ่นย่อย สรุปแล้วหากคุณกำลังมองหารถยนต์ที่ใช้งานได้แบบครบเครื่องตั้งแต่ขับในเมือง ไปจนเดินทางไกล Toyota Corolla 2026 ก็เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจ รูปลักษณ์ที่สวยลงตัวเสียงเครื่องยนต์ประหยัดแต่ไม่อืด ระบบไฮบริดที่ให้ทั้งความแรงและความประหยัด ห้องโดยสารสะอาดตาเทคโนโลยีอัดแน่นระบบความปลอดภัยครบครันและราคาในช่วงกลางที่คุ้มค่าเมื่อเทียบกับสิ่งที่ผู้ใช้จะได้รับ นับเป็นการผสมผสานของดีหลายด้านไว้ในรถยนต์คอมแพครถนี้ ลองจินตนาการถึงคุณในทุกเช้าที่เริ่มต้นการเดินทาง เดินไปที่โคโรล่ารุ่นใหม่สีนุ่มๆอาจเป็นสีเงินสีขาวหรือสี Midnight Blue แล้วขับออกไปด้วยความมั่นใจเครื่องยนต์ตอบสนองทันใจฟังเพลงในห้องโดยสารเงียบสงบอากาศปรับอุณหภูมิด้วยระบบอัตโนมัติ คลิกเดียวทุกอย่างที่คุณต้องการจะปรากฏบนหน้าจอสัมผัส แถมยังมีระบบช่วยขับที่เฝ้าดูแทนคุณ เกินกว่าที่คาดหวังจากรถยนต์ในกลุ่มนี้ ถ้าคิดอยากจะลองขับจริงอย่ารอช้าไปที่โชว์รูมโตโยต้าใกล้บ้านรับรองคุณจะได้สัมผัสโคโรล่า 2026 เหมือนเราเพิ่งเล่าให้ฟังไปสดๆ ลองขึ้นนั่งพวงมาลัยคลิกปุ่มสตาร์ทแล้วปล่อยให้มันพาคุณออกไปในโลกแห่งความสะดวกสบาย และความมั่นใจแบบที่โคโรล่าทำให้ได้อย่างที่ไม่เคยมีรถยนต์คอมแพคคันไหนทำได้มานานแล้วครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามจนจบใครที่อยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของเราเพื่อไม่พลาดทุกการอัปเดตเกี่ยวกับรถยนต์รุ่นใหม่ๆ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ